ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พบศิษยาภิบาล วันที่ 16 ตุลาคมนะครับก็พระธรรมเอสเธอร์บทที่ 3 จนกระทั่งจบ บทที่ 10 นะครับเมื่อวานนี้เราได้ศึกษาเกี่ยวข้องกับหญิง ชาวบ้านที่เป็นกำพร้าแต่ได้ถูกคัดเลือกเนี่ยให้เป็นพระราชินี นะครับของกษัตริย์ที่ครอบครองโลกในสมัยพระคัมภีร์หรือในโลกของสมัย ยุคนั้นนะครับก็วันนี้เรามารู้ในบทที่ 3ถึงบทที่ 10 ที่พูดถึง คนคนหนึ่งนะครับคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าฮามาน ได้รับการ เลื่อนขั้นตำแหน่ง และได้รับความมอบไว้วางใจอย่างมากแต่เมื่อเขาได้รับตำแหน่งที่สูง แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ถ่อม และมีใจที่เย่อหยิ่ง อยากจะให้ทุกคนนี้เนี่ยก้มศีรษะกราบไหว้เขาแต่ก็มีชาวยิวคนหนึ่งที่ชื่อโมเดคัยก็ไม่ได้ทำนะทำให้เขาโกรธและก็วางแผนที่จะ ใส่ร้ายและก็ทำลายล้างไม่เพียงแต่โมเดคัยแต่ทำลายล้างทั้งชนชาติของ โมเดคัยคือชาวยิวด้วย นะดูว่าคนนี้เป็นคนที่โหดร้ายขนาดไหนแต่จริงๆนั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่เราได้เห็นในภาพที่ลึกมากกว่านั้นเจตนาเบื้องคนที่อยู่เบื้องหลัง ที่ไม่เพียงแต่ทำร้ายพวกยิวแต่กำลังทำร้าย ทำไมครับพระมาสีหาผู้ซึ่งจะเสด็จมาผ่านทางเชื้อสายยิวเหมือนอย่างเฮโรดที่ได้ฆ่าเด็กนะครับ ในเมืองเบธเลเฮม และสิ่งที่น่าสังเกตคือฮามานเป็นชาวอากัก นะครับที่ เราจำได้เหตุการณ์ ซาอูลได้ไว้ชีวิตเขานะครับวันนี้เรามาดูนะพระเจ้าก็ได้ตรัสเตรียมนะครับผู้หญิงคนที่เป็นชาวบ้าน ลูกกำพร้า นะครับ แล้วได้มาเป็นพระราชินีได้ช่วยกู้พวกยิวให้รอดพ้น คือกู้ทั้งประเทศทั้งชนชาติไม่นั้นพวกยิวก็คงจะต้องพินาศล่มสลายลงก็เป็นไปได้ เราได้เห็นถึง4สิ่งด้วยกันที่พระนางเอสเธอร์ได้กระทำสิ่งที่1นั่นก็คือเธอเป็นที่โปรดปรานและพอพระทัย นะของกษัตริย์ถ้าเราอ่านคำนี้ใช้บ่อยพูดซ้ำย้ำหลายครั้งในบทที่2ข้อ9บทที่2ข้อ15ข้อ17และบทที่5ข้อ2บทที่5ข้อ8บทที่7ข้อ3และบทที่8ข้อ5ทำไมพระคัมภีร์พูดถึงย้ำถึงผู้หญิงคนนี้ นะผู้หญิงที่ ไม่ธรรมดาซึ่งเป็นผู้หญิงที่โปรดและเป็นที่พอพระทัย เมื่อเราเป็นที่โปรดและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านั้นหมายถึงแสดงว่าชีวิตของเธอนะครับเป็นชีวิตที่ดำเนินอยู่ในทางของทำไมครับของพระเจ้าในทางที่ชอบธรรม ในทางที่ถูกต้องนั่นเองนี่ทำให้เธอ นะครับเป็นที่โปรดและพอพระทัยชีวิตของเรา นะครับการที่เราจะช่วยเหลือคนอื่น ให้พ้นกับความรับความรอดนั้นเราเองจะต้องมีชีวิตที่ดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าด้วยซึ่งเกี่ยวข้องต่อไป นะครับในข้อที่2และข้อที่3เธอเป็น ราชินีในยามวิกฤตนี้อยู่ในข้อบทที่4ข้อที่14ที่พูดว่าที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ อันนี้เป็นลุงของเขาซึ่งโมเดคัยพูดถึงพระราชินีว่าเธออยู่ในราชวังอย่าคิดว่าจะรอดนะถ้าเธอไม่ยอม ที่จะทำไมครับยืนขึ้น เพื่อเป็นตัวแทนเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับชนชาติ แล้วโมเดคัยก็พูดคำหนึ่งที่ดีมากว่าที่เอสเตอร์เกิดมาในตำแหน่งรับราชินีก็เพื่อยามวิกฤตนี้ แสดงว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของ ผู้หญิงคนนี้ เอสเตอร์และพระเจ้ามีแผนการสำหรับพวกเราทุกๆคนแม้ว่าเราจะไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งถึงพระราชินีหรือราชาแต่เราเองพระเจ้าวางเราอยู่ในตำแหน่งในหน้าที่ในการงานในที่ใดในสังคมใดในประเทศใดก็เพื่อ นะครับยามวิกฤต ใน สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นในประเทศนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยมีพระประสงค์มีแผนการ ที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับพวกเราแต่ละคนเราสอบถามสำรวจตัวเราเอง ว่าเราพระเจ้าวางเราให้เราเกิดมาในเพศใดในฐานะใดเชื้อชาติใด และทำงานใด ที่ใด ในสังคมใดและในบริษัทใดพระเจ้า ทรงเลือกเราเพราะเพื่อพระองค์มีจุดประสงค์สำหรับชีวิตของพวกเราที่ต้องการใช้เรา ประการที่3ครับพระนางเอสเธอร์นี้เอ่ยปากขอชีวิตเพื่อ ชนชาติยิวไม่เพียงแต่ตัวของนางเองแต่รวมทั้งทำไมครับชนชาติของ นางด้วย เรา เป็นคริสเตียนนะครับเราทำหน้าที่ของเรา ที่จะเอ่ยปาก พูดเรื่องเกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐเพื่อที่จะช่วย ให้นะครับ ชนชาติของเรา ครอบครัวของเราหรือคนที่เรารักนะครับ ได้มีโอกาสได้รับความ ช่วยให้รอดหรือช่วยชีวิตแต่ไม่ได้เป็นชีวิตฝ่ายกายแต่เราเป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณถ้าเราไม่เอ่ยปากที่จะพูด คนนะครับจะต้องพินาศนะครับ คนคริสเตียนจะต้องเป็นผู้ที่ เปิดปากที่จะพูดเรื่องของพระเยซูซึ่งเป็นหนทางแห่งความรอดและประการที่4ครับ หลังจากที่นางได้ เอ่ยปากพูดขอชีวิตจากกษัตริย์และจัดการนะครับศัตรูคือฮามานแล้ว ปรากฏว่า พวกยิวก็ทำไมครับมีความชื่นชมยินดี นะครับ ที่ทำไมครับที่ได้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในครั้งนี้ ทำให้เธอและลุงนะครับ ได้สัญญาทำสัญญาที่จะจดจำการช่วยกู้ของพระเจ้า ที่มีต่อทำไมครับก่อชนชาติยิว เราเองนะครับต้องระลึกหรือรำลึกถึง นะครับจดจำ ถึงวันที่เราได้รับความรอด หรือพระคุณของพระเจ้าที่เรียกเราให้มาพบกับพระเยซูเพื่อเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์เราต้องตระหนักสำนึกในพระคุณของพระองค์เสมอ พระเยซูให้เรา นะครับจดจำโดยฐานทาง พันธสัญญา นะครับเรื่องมหาสนิทน้ำองุ่นและขนมปังทุกครั้งที่เราหักและ ดื่มเรารำลึกถึงความรักของพระเจ้า ข้อคิดครับ บทที่9ข้อ25แผนการร้ายที่ฮามานได้คิดต่อยิวนั้นกลับตกบนศีรษะของเขา ทำให้ผมเองคิดถึง คำอวยพรที่พระเจ้าอวยพรสัญญากับอับราฮัมบอกว่าถ้าผู้ใดสาปแช่งเจ้าเจ้าจะคนนั้นจะรับคำสาปแช่งผู้ใดที่อวยพรเจ้าผู้นั้นจะรับคำอวยพรทุกคนในอดีตและปัจจุบัน ทั้งที่อยู่ในพระคัมภีร์และในประวัติศาสตร์คนใดที่ทำร้าย กล่าวร้ายนะครับชนชาติยิวผู้นั้นมักจะได้รับ นะครับผลร้าย และผลตอบแทนที่ไม่ดี นี่ไม่เพียงแต่ยิวรวมทั้งพี่น้องของพวกเราด้วยถ้าเราทำร้ายคนอื่นเราจะได้รับผล นั้นพระเจ้ายุติธรรมนะครับประการที่2ข้อคิดโมเรไคคนยิวมีตำแหน่งรองจากกษัตริย์นะครับแต่พระคัมภีร์พูดในบทที่10ข้อ3ว่าท่านเป็นใหญ่ เป็นที่นิยมชมชอบ เพราะท่านแสวงหาสิ่งดีให้กับชนชาติของท่านและพูดให้เกิดสันติสุขแก่พงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของท่าน คนที่ได้รับ การ มอบหมาย นะไว้วางใจ แล้วก็เป็นใหญ่ เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนคือคนที่ ทำสิ่งที่ดีๆทำไมครับ พูดสิ่งที่ดีๆนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ นะครับพระเจ้าจะอวยพรพวกเราให้เรามีชีวิตที่ดีๆด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรพระคำและพระวจนะของพระองค์เพราะพระคำพระวจนะเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนะครับ